กับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอซกันเมื่อสุขสุขคนเราบวชทางใน คือต่างประเทศกันยินดีตอนหักกราสู่า่องบาจาหมาำอีกแล้วเนาะมื่อนี่กับทางป่าวันเนาะเอาเงิน1,000บาทให้บาจาหม่ำอาไปซื้อเข่าหายแม่ตูนะ้เนาะเข่าสารอาหารแห่งเนาะแล้วกัเงินห่าร้อยขาไฟเนาะโดยหายบาจาหม่ำเนาะโดยโอเคเนาะนะครับผู้ชมกันเลยเด้อมีขท่าคนไปใไซบุู ไปตัดผลหม่ไหมครับนี่เนาะกองฐานไม่ตุกันไม่ไม่แต่ไม่นอกเนาะนไปตัดผลหม่ที่ไม่ตุกันเนาะอันนี้ เดีนี้ปิ้นปากไปทั้งนี้เนาะลมมันขึ้นมาทางพี่เลยสบายดีเด้อแม่ตู้มาแต่ทางไหนอืมอเป็นลูกเจ้าเดยสะโดยอ,อกินขา้าวกินน้ำนะเจ้ายัง

สองแสนอนเทนเทนตกนมาูมีนียฉะนั um, ้นอย่าลอืมอันนี้ไม่ทาไปหาเออ่น้อยออืมมาพอีอืมไปเอดูออบักมบักเบ้ไปเอารถมือไจ้าาหามียังมาหไปตูบเจ้า มีทางตะวันพันนันไในหายเฮาไมาซื้อเครื่องซื้อของหายเจ้าซื้อเขา่าซื้อไข่ซื้อมังเพชรปลาแดกแป้งนัวซื้อซีนหมูโโดย,โดยมาให้นะเป็นมาทั้งทีให้เป็นเห็นน,น,นับเข้ามาเนี่เด้อเพราะว่าไม่เท่าแล้วเสียงคอย มันจะบริแรงินเขาบอมีไหมเนะาะวงดังหน่อหนึ่งเด้อนหนึาวเด้อเ <c oughs> มื่อนี่กะทางอันเม่วันอยู่ทางอเมริกาอ่าให้เขาซื้อเข่ามาให้แล้วกะซื้อเงินพันหนึ่งแหละซื้อเข่าเนี่ยเช่ารูแล้วก็ซื้อหมูซื้อปลาทูซื้อไข่มาโดยกะอย่างให้ทางเมตู้ขอบบุญขอบคุณทางป้าวันเพื่อนเนาะอยู่อยู่อเมริกาเนาะโดยวงดังหน่อหนึ่งเด้อม่ทาใหนึ่ง <c oughs>

นเหอไดบ้วยขอบุณขอบคุณป่าวันด้วยาอบด้ดอยอรบอบัเป็นบอต้องต้องเฮียน,ยน,ยนยเราบอจมั่มกาขอบุญขอบคุณปาวันเนาะโดยที่ให้ขาไฟบอจมั่มกาให้ใบอจมั่มซื้อเครื่องซื้อของมาให้ในเทาก็ะเคให้ป่าวันอยู่ดีม่แห้งเนาะครับเจ๊ดได้เพิ่มไข่โบหฮมีเนาะกินสิ่นใดให้ได้สิ่งนั้น สมควรมุ่งมาตปรารนาเนาะทำมาขายซึ่งไง่ายไงเหตุธุรกิจอันใด็จะเจริญเจ้าหนาเนาะโดยเป็นห่วงโภมใส่ให้ลูกให้หลานคือเก่าเด้อมันนี้มันมนิ้เด้ประวันได้สักคุณอวยพรให้ใหค่ะอวยพรให้ <laughs> หไปลาทูนเดครับเขาบอได้ไปตลาดใหญ่จักซีซี่ยงมันบอมันบบมีในตลาดลักแปดเขามีเลยกบเขียนเขาก็ได้กินอยู่นแถวเนาะเาอไปเด่เ้าเลยค่ะไปเห็ดเงินยายบนนี่ไปแอมไปแอมนั่นเ็ดช่วแม่กินแล้วอันเองนะ เราเห็นยังสูเมะก,กินเห็นยังขวดซีนมักพริกดิบกะบฮักฮักบัซื้อให้ยขันเจ้าอยากได้แหละขันอยากกินมักพริกดิบเลยยูนทางหลังเฮือนท่าน,นะแกเอาลูก,ม,ม,กมักพริกมาอันอืมมักมักพริกมักเินมักเล่นนะมักเล่นอยากเจียวมักเล่นโวตได้บตามไปเผากันยังเรือไร่บอกเรือฮะเนี่ยยังเรือสามขอแม่นมัสิบัวเลยจังจักหมื่นมาเพื่อที่สั่งให้ มื่อนมือจังที่โทรบอกครูมีนาหายแล้วบอกแล้วหายแล้วเอาเบอร์ดีเอาโทรเองก okay. ็ได hmm ้แอ่แผนีกัเนี่ยนี่ผ่นกระหนุงหนงเนาะครูมีนากระเลิกอเลิกงานกะคำแล้วพผ่นกระมีพผ่นกระไปแล้ว ยากินนี่มันโม่กัเนี้น้ำตาหะไรเจ้าของดินเนี่ยเพิ่นมาหาพ่อเถ่าอีกเขาก็ไปหาเพิ่นไปหาเพิ่นแล้วก็บอกว่าเออไม่เผาเพิ่นยังบุมีมงอยู่อันคันเจ้าสีหยกง่ายเอลีก็บอกก่อนเดือนหนึ่งเด้อเขาก็สีโทรบอกเขาคันบอกเพิ่นที่มาให้หยกง่ายฮะนะนะก็ให้โทรบอกก่อนจากเวลาจากเดือนหนึ่งเขาบอกเจ้าของดินลานเพิ่นนะโทรมาเดมิกาโทรมาหาลานเพิ่นเท่ากัน บอกว่าเออม่เม่าวนยังมือมีบอลอยู่คอสายอยู่เด้อขันจออจากบุกเบิกอยากสั่งซาเมื่อใดแหล่ไนี่เด้อเราบอกด้วยด้วยเราบอาขั้นกับไปคู้แลขันมาบัดมาอีกแล้วมาหลานเราได้ไมาอีกแล้วมาแล้วก็บขันว่าไออันนี้เลยกับให้เจ้าถามน้องพงขันว่าน้องพงให้เด็กกันยุกยุกถูกไปพูดแถมน้องซาเอาไปล้วไม่ถูกเลยไก่หน้าไก่ยังไก่สีต่อไฟมาให้นะ อยู่ไกลอาบโลดบันดีสบายน้มันแถวนอก็่ต้องคืนยังไรใจสบาย่ไดังคได้อ้าวกินมาเปียนังนี่เป็นแห่งตากแห่รอวันลมควนใบนะบริหามันหนาวขันทีไปอันใส่ตู้เย็นผัดจู้าผัดบอยูมันจะเห็นลมควนใบก็ได้มันก็ได้ก็ได้ดเพลนกัผมแล้วนี่นาทมทานม้เนาะ พวกข้าวหยมวยทมกบชิเข้ากลายีิวชิตตัดผลไม้ปกอยู่กันยังปกขมืออื่นไม่ได้แล้วอยู่แล้วบอคันเห็ดมือนี่ก็แล้วนากไม่เทอะโอ้ยนายแงเก่งเห็ดมือเดียวก็แล้วบ่งพื้นบากโดนบากใหญ่นึ่งก็นยังย่อได้ไปเห็ดกินั่เลยม่เ้เห็ดยังไปกินจะหน่อยเอากข้าไป เฮ็ดเวียกซอยป้าออบนไปแ่มฟ้ามือวานนี่ตีเส้นไว้เด้แ่มฟ้ากระจาดให้นะเขามือแ่มแล้วเลยเนาะมือยังอออเนนะออแล้วมือนี่แต่ว่าเบิ่งไม่สก๊อตเหมอนมันสิพอบอกไม่ตีเส้นนะอ้อมเมื่อแล้วแต่ว่าห้าสมใส่ผ้ากระจาดใส่กระเจนอ่าเงินครัวเด้สก๊อตเงนินครัวออกมาแต่ว่าไม่ยังวันในไหลดีใจนะเปาวันหนึ่งสิงข่าวซีน่ามาันหาเนาะเข่าไปเลื่อนหน่อยหนึ่งมันปะ ไม่แถวมือวานไม่แถากับไปเอาพืชน้อยเนาะจักหลดจักล่ออ่นไม่แถาเอาพืชน้อยเนาะจังพออันใดยุงม่านไันดยุงไปยุงมานอันใดเมื่อมื่อละล่อเราจะเอาน่ะไปไม่ช้าวม่า มันเถื่อเขากัแบบเขาตัดไม่ใหญ่เฮามันเต็มไ้เดีไหม่น่อยแล้วเขาก็บออ้างมันนานเต็มหลดแต่เขาบอเอาห้ไม่มึีเถื่อนนะเนี่ยอ้ไงาน้ไอ่างนไย่าไง่งี่างน้ย่งนีเไอนี้ยางไอ่า้งอ่านานอไไนไ่นนานไ้ย่ได้ เนอะกับอยู่ในนี่เนาะอยู่ในนี่ยังก็พอได้เลี้ยงกนั่นไหมแถวคือคือป่าอุบลเราไปอยู่คุณค่ะคือสีเลี้ยงยากค่ะว่าคันอยู่หลายคนเลี้ยงบ่ได้นะเลี้ยงยังก็บ่ได้ไม่ได้หรอกอืมแมนเขาได้จะปลูกพักเดีอนนะปลูกพักค่ะได้เยอะมีน้ำเนาะมีน้ำมันก็ดินงามแน่ไม่เว่าน้มอืมดินดงาดินอันพุ่นเนาะดินอัน บั่นเนี่ยก็บั่นพลซีมกับงามเป็นนินชายโขงนินชายโคกแต่มันไกลทะเลหน่อยมืดมืดเลยจริงจริงมันพอเบอร์น้ำคูเมนาเลยจริงสั่งให้ย่างชามก๋งเออเอาขึ้นเบิ่งเลยพลตกกับซองมือหนึ่งเนาะ ขันเฮามีเงนินเฮาก็ยังสิเอาแท่งทบ่เขาบอกเอาใหญ่ชัมน,นี้ขันเขาซื้อสิเอาตัวหน่อยรุ่นนี้ปะ่ะเออรอทางกลับไปดูครับมาฮ้อนนี้ใบชะมำ ขอขอบุญขอบคุณน้ำพ่อแม่เอฟซีเนาะที่ให้เกียรติติดตามบ่าวจำมั่มและเบิร์คลิปบ,บ่าวจำมั่มโดต้นจนจบโดยบอขำโฆษณา,า,นาเนาะเผื่อเป็นกําลังใจให้บ่าวจำมั่มเห็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะให้พ่อแม,ม,ม,ม่พี่น้องในหามไดม้ชมเนาะก็ขอ,ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC, มัจจุกหูสุขคนอ่ากายคิปปีใหม่จะฮอตแล้วทรงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่าวจักรลงไพ่ขาเจ็บคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาทำมาค้าขายซื้อเงานขายเงานเหตุตัวกิ่ใดก็เจริญก้าวหน้าเนาะโดย ไปใส่มาใส่แคลขาดปลอดภัยเนาะโดยอย่าลืมเนาะฝากกดติดตามบัตรจำมั่นี่ยเด้อฝากกดติดตามบัตรจำมั่นหน่ยเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดหาดคลิปใหม่ๆของบัตรจำมันเนาะโดยบัตรจำมั่นกัขอโตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีไหมตู้สบายดีน้องเอ็นนะนางกุละเจตันไก่ไม่เท่าไก่ไม่เท่าก็ ตอนนี้ไก่ป้าน่างมันบอกไก่ปานาไก่ปนงไก่ไม่เท่าจักโตลูกว่าไไม่เท่าเออลูกอันดีม่ใช่หั่ดหัำได้บอกเอไก่ป้าน่างก็ได้ได้หาโต มันมีตผูะไก่โะมีไก่ใหญ่บนเดีปวกระหลายห,หนึ่งไก่ตัวผูมมผออซ้ไก่พออานนท์ันตัวนี้กอันตัวนไก่ปนางลูกเป็นกะหาโตเนะลูกปนาง